คำว่าชั้น ตึกสองชั้น เรือนสามชั้น เขียนจั่งใด ผมสิเฉลยครับ ช่องพราวอีสาน Proud Isan Channel ภูมิใจเสนอ ช่วงคำอีสานเขียนอ่านให้ถูกต้อง สวัสดีครับ นี่ก็ยังเฮายังอยู่ในช่วงของภาษาอีสานเขียนอ่านให้ถูกต้องเนาะ มื้อนี้เสนอคำว่า ชั้น ชั้นหมายถึงหยัง <laughs> หมายถึงระดับ หมายถึงระดับ หมายถึงมันเป็นชั้นอยู่นะ ชั้นซ้อนกันอยู่ ถ้าเฮาเว้าจั่งซี้น่ะมันบ่ชัดปานใด แต่เบิ่งในสารานุกรมของพ่อปรีชาเนี่ย ที่เป็นภาษาอังกฤษน่ะ เพิ่นสิใช้คำว่า floor หมายถึงพื้นน่ะนะ หมายถึงพื้น หมายถึงชั้น level ก็คือระดับขั้น level level เฮานี่ล่ะ <laughs> บอกฝรั่งเป็นฝรั่งนะ level เนาะ หรือภาษาคอมพิวเตอร์เฮา ภาษาตัดต่อเฮาเอิ้นว่า layer มันเป็นชั้นๆอยู่ นี่แหละคือความหมายของคำว่าชั้น เช่น บ้านสองชั้น เรือนสองชั้น ตึกสามชั้น เนี่ย บัดนี้เราจะเขียนจั่งใดบัด คำนี้นะ มีอยู่สามประเด็นสำคัญสำคัญ หนึ่งเรื่องมาตราเสียง ความแตกต่างของมาตราเสียงไทยกับมาตราเสียงลาว แล้วก็โยงไปถึงการใส่รูปวรรณยุกต์ เออ อันนี้เราต้องยึดแบบลาวเด้ ถ้ายึดแบบไทยเราผิด แล้วมันก็สิไปติดกับเจ้าของในข้างหน้านะ อันที่สองคือ เสียงนี้เป็นเสียงซ้อ ซึ่งเวลาเราเขียน เราใส่ตัวช่อช้าง แต่เราออกเสียงเป็นซ้อ แต่ว่าเสียงตัวช่อตัวนี้ เราต้องมีปุ่มปรับพิเศษ <laughs> ปุ่มที่มันเราปรับพิเศษ ปุ่มที่เกิดขึ้นในคนอีสาน ในคนเชื้อสายลาว มันจะมีปุ่มของมัน ที่อยู่ ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนาะ เราสิมีปุ่มพิเศษของเรา เห็นช่อช้างปุ๊บ ถ้าเป็นความลาว เราสิออกเสียงเป็นซอโซ่ทันที คำนี้ต้องเขียนว่า ชอช้าง ไม้หันอากาศ ไม้โท นอหนู แต่เวลาอ่านต้องอ่านว่าสั้น ระหว่างชอช้างเนี่ยกับซอโซ่เนี่ย มันจะมีความแตกต่างกัน เรื่องของความหมาย แม้ว่าเราสิออกเสียงคือกัน แต่ด้วยปุ่มพิเศษของเราเนี่ยแหละ <laughs> ของคนอีสาน แล้วคนเชื้อสายลาวเนี่ย ปุ่มพิเศษของเราสิรู้ว่า ถ้าใช้ชอช้าง เราอ่านเป็นซอโซ่ก็ตาม ความหมายมันสิอีกแบบหนึ่ง โดยคำอีกพวกหนึ่ง ช่อกับซ้อ เวลาเราเขียนเนี่ยเสียงเดียวกันก็จริง เวลาแปลความหมายเนี่ย มันสิคนละอย่างกัน ความหมายสิเป็นซอโซ่แท้ๆบ่สามารถสิเอาชอช้างไปเขียนได้เนี่ย คือคำว่าซ้าย เราต้องใส่ซอโซ่ คำว่าซอย คำว่าซาก คำว่าซ่อม คำว่าซ้อม คำว่ามันซ้อนกัน ซ้อนทับกัน ซ้อน เราบ่สามารถสิใช้ชอช้างได้ สมมุติซ้อนเนี่ย ถ้าเราเอาชอช้างมาเขียน เราสิหมายถึงไอ้บ่วงตักแกงเลย หมายถึง <laughs> ซ้อน กับในความเป็นซ้อเนี่ย มันมีสองซ้อ ซ้อแท้กับซ้อบ่แท้ ซ้อแท้ก็คือนี่แหละ ซ้อแท้ก็คือพวกซ้าย พวกซอย พวกซ่อม พวกซ้อม พวกซ้อน นี่คือซ้อแท้ แต่ซ้อบ่แท้เนี่ย ก็คือซื่อจังซี้นะ เราเขียนคำว่าซื่อ เขียนชอช้างเด้ เขียนด้วยชอช้าง แต่เราอ่านว่าซื่อ อันนี้คือคือซ้อ ซ้อบ่แท้ไป เออ มันสิมีคำแบบนี้อยู่ อย่างชาติจังซี้ คำว่าชาติจังซี้นะ หมายถึงชาติไทย ชาติลาว เชื้อชาติ มันต้องใส่ชอช้าง แต่ออกเสียงเป็นชาติ ชาติไทย ชาติลาว ใส่ซอโซ่บ่ได้ ถ้าใส่ซอโซ่มื้อใด มันหมายถึงการขวิดน่ะนะ งัว งัวควายมันขวิดมันซาด อันนั้น นั่นคือลักษณะพิเศษของความเป็นคนอีสานที่อยู่ในประเทศไทย กับคนเชื้อสายลาวที่อยู่ในประเทศไทย สิมีปุ่มพิเศษของเฮา เพราะฉะนั้นเนี่ย มันคือความยากเลย แต่ว่าเวลาเฮาอยู่ชีวิตจริงเฮา เวลาเฮาปรับตัว เฮามีปุ่มของเฮานี่แหละ มี Tuning Botton เนี่ย Tuning System เฮาเนี่ย เฮาสิเกิดเป็นคนพิเศษอย่างหนึ่งที่สามารถที่สิปรับโดยอัตโนมัติ ปรับในสมองของเฮา เพราะฉะนั้นสรุป คำว่าชั้น ที่แปลว่า layer แปลว่า level แปลว่า floor นี่แหละ หมายถึงมันเป็นชั้นๆเฮือนสองชั้นสามชั้นต้องเขียนด้วย ช่อช้าง ไม้หันอากาศ ไม้โท นอหนู ถ้าอ่านเป็นไทยอ่านว่าชั้น แต่ถ้าอ่านเป็นลาว อ่านว่าสั้น เพราะฉะนั้นเขียนชั้นแต่อ่านสั้น อันอันนี้ เป็นความสามารถพิเศษ ของพวกเฮา มันจะมีหลายคำ ที่มันสร้างปุ่มพิเศษให้เฮา เฮาควรสิรักษาปุ่มนี้ไว้เนาะ คิดว่ามันเป็นของพิเศษเลยของพิเศษอย่าคิดว่ามันเป็นปมด้อยหรือคิดว่ามันเป็นภาระเป็นนั่นแหละคือสิ่งพิเศษที่เฮาอยู่ในประเทศไทย หมายถึง เป็นคนเป็นป่าสองน้ำสองวัฒนธรรมนะสองวัฒนธรรมมันเป็นลักษณะพิเศษ เฮาควรสิรักษามันไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันส่ำนี้ครับ